สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Survival Island Evo 2 นะครับ เกมนี้ก็จะเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดแบบออฟไลน์นะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในเกมนะครับ และก็จะมีแผให้เรา <laughs> เอาไว้ไปที่อื่นอะไรแบบนี้นะครับ Do you want to return to global map? ผมจะยังไม่ไปแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะสำรวจที่นี่กันก่อน มา อันนี้ก็จะเป็นสัตว์ภายในเกมนี้นะครับ หมูป่านะ เอ้า ฟันทีเดียวตายเหรอ โคตรโหดเลย เฮ้ย อะไรอะ โอ้ my god เฮ้ย มาอีกแล้วนะครับ โอ้โห มันคือตัวอะไรเนี่ย ไฮยีน่าเหรอ หรือว่าอะไร โอ้โห อันนี้ก็เป็นโครงกะโหลกมนุษย์นะครับ ชูว่า เดี๋ยวผมจะหาอะไรกินก่อนนะ อันนี้คืออะไร เกมนี้ก็จะมีค่า status ความหิวด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแบบหิวน้ำอะไรแบบนี้นะ โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นคนป่านะครับ นักรบ warrior อะไรแบบนี้นะ เกมนี้เราสามารถสร้างบ้านนะครับ craft ของคล้ายๆกับเกมแนวเอาชีวิตรอดทั่วๆไปเลยนะครับ นี่ ก็จะมีของให้เราเก็บนะครับ ผมจะกินเนื้อสดแล้วกันนะ เฮ้ย โอเค ตรงนี้ก็เหมือนเป็นบ้านเก่าเลยนะครับ ไม่รู้ว่าบ้านเก่าใครนะ เฮ้ย ขอเลยแล้วกัน โอ้โห กราฟิกของเกมนี้ก็ถือว่าค่อนข้างสวยเลยนะครับ กระโดด กระโดดยังไงเนี่ย เอา เราสามารถเล่นแบบ auto ได้ด้วยนะครับ เผื่อใครขี้เกียจเล่นอะไรแบบนี้นะ นี่ เกมนี้ก็จะเล่นให้เราแบบอัตโนมัติเลยนะครับ เห็นไหม <laughs> คือแบบโคตรเจ๋งเลยนะครับ มันก็มีไม่แค่ไม่กี่เกมเนี่ย มันก็มีแค่ไม่กี่เกม เอ้ย ไม่ใช่ดิ มันก็มีแค่ไม่กี่เกมเองนะครับสำหรับเกมแนวเอาชีวิตรอดนะ คือเกมแนวเอาชีวิตรอดส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะมีระบบเล่นเองนะครับ ให้เราแบบเล่นเองอะไรแบบนี้นะ แต่อันนี้ก็จะเล่นให้เราแบบ auto เลยนะครับ โอเค นี่เป็นไงล่ะ เจ๋งใช่ไหม โคตรดีเลยนะครับ ดูดิท่านผู้ชม นี่ คือเราแทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ แต่ว่าถ้าต้องการความท้าทายเนี่ย เราก็สามารถเล่นเองได้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีหีบให้เราแบบเปิดดูนะ โอเค เช็คเอา <laughs> อันนี้มันหีบเปล่าวะเนี่ย โอเค โอ้โห มันดูคล้ายๆกับแบบยุคโจรสลัดอะไรเลยนะครับ อะไรแบบนี้เลยนะ เหมือนเราเป็นโจรสลัดนะครับ เอาตรง โอเค อันนี้เป็นเรืออะไรไททานิกหรือเปล่า โอเค ไม่น่าจะใช่นะครับ นอกเรื่องแล้ว โอ้ย หมู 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 น้องหมู มานี่เลย มานี่เลย มาเป็นเหยื่อของพี่ไส้ดี เอาตีน้องหมู โป๊ะ เอาเนื้อมา อุ้ย 2 ชิ้น เฮ้ย อิ่มเลยเนี่ย เอาตรง use อันนี้มันคือกล่องเลย โอเคครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ชิวๆเลย เอาซูมซูม ชิวว่า โอเค เราลงน้ำตรงนี้ได้ปะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ นี่ มา โอ้ยลงได้นะ แล้วขึ้นยังไง เอา ชิบหายแล้ว จมน้ำตายปะเนี่ย <laughs> เฮ้ย คือไปไหนไม่ได้เลยนะมันเป็นบั๊กเหรอหรือว่ายังไง โอเคครับเล่น auto นะโอ้โห พอเล่น auto ปุ๊บนี่แบบ เกมมันไปได้ปั๊บเลยนะครับเห็นไหม เมื่อกี้เราออกมาไม่ได้นะครับ กด auto ปุ๊บนี่แบบออกมาได้เฉยเลยนะครับ โอ้โหคือแบบโคตรดีเลย <laughs> เมื่อกี้เหมือนเราติดบั๊กนะครับ ใครที่เกิดติดบั๊กหรือว่าออกไปได้เนี่ยก็สามารถกดแบบ auto ได้นะครับคือมันจะออกให้เราแบบอัตโนมัติเลยเวลาเราติดบั๊กอะไรอย่างงี้นะครับ โอ้โหสุดยอดมากเลยนะ โอเคก็จะมีพวกเบอร์รี่ให้เราเก็บนะครับแล้วก็อะไรนะ พวกหินพวกแบบต้นไม้อะไรอย่างงี้นะครับ โอเคก็มีหลายอย่างมากๆเลย โอเค โอ้โหเกมนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับคือผมโคตรชอบเลยนะ มาครับท่านผู้ชม ไปมาอีกแล้วนะ โป๊ะโป๊ะก็มาดิครับนี่เอ้ย โอ้โหไอตัวนี้ เฮ้ยมีม้าให้เราขี่ด้วยนะครับขี่ได้ปะ ยังไง ขี่ได้ไหม โอ้โหคือมันวิ่งไวมากๆเลยนะครับ ชิวว่าตรงนี้ก็มีน้ำบ่อนะ เดี๋ยวลองดูสิ มีน้ำให้กินปะ อ๋อยังไง โอเค ชิวว่า ตรงนี้มันคืออะไร โอ้ my god โอ้โห โอเคครับคือเราต้องระวังนะ ก็มาดิครับฟึบ นี่เรียบร้อย <laughs> ล่วงไป ไม่มีใครสู้เราได้เลยนะครับคือเราโหดอยู่แล้วนะ เฮ้ยตรงนั้นเหมือนเป็นป้อมพระปราคารอะไรสักอย่างหนึ่งเลยนะ ผมอยากไปที่นั่นมากเลยนะไปได้ปะ โอ้โห เหมือนเรามันติดอยู่บนเกาะนี้เลยนะครับ โอเคผมก็จะพาทุกคนไปดู setting ของเกมนี้นะครับ ก็จะมีทั้งการปรับภาษานะครับมีภาษาอะไรนะ รัสเซียก็มีนะครับหรือเปล่า โอเคแล้วก็ การปรับกราฟิกนะครับก็จะมีทั้งการปรับแบบ very high นะครับ high medium แล้วก็ low นะครับ very low ปรับแบบต่ำสุดนะครับผมก็จะปรับเป็นแบบ ultra แล้วกันนะ อันนี้ก็จะเป็น FPS นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ โอเค ตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าจะเริ่มมืดแล้วนะ นี่ ก็ถือว่าเป็นเกมที่เล่นเพลินๆนะครับ เผื่อใครที่ชื่นชอบเกมแนวเอาชีวิตรอดแล้วก็แบบกำลังหาเกมแนวเอาชีวิตรอดเล่นเนี่ย ก็สามารถลองดูเกมนี้กันได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างตอบโจทย์เลย อันนี้ผมก็ยืนยันด้วยตัวเองเลยนะครับ คือมันเล่นสนุกดีนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ See ya.